คือหลายๆคนอยากจะรู้ว่า คาเมเดซิกาเนี่ย มันจะเป็นยังไง ก็ในเมื่อเราได้ของดีมาแล้วอะของดีและน่ารักและรู้จักบุญคุณข้าวแดงแกงร้อน และคาเมเดซิกาเนี่ย มันจะว่าไงคะและถ้าเกิดตอนนี้คุณเครียดและคุณกำลังจะหาทางออกในชีวิตมันมีตัวช่วยกับคุณนะคะรับฟังกันนิดนึงนะ ชุดนี้ส่งให้ฟรี เป็นไพ่หนึ่งสำรับ อยากรู้อะไรเปิดไพ่ถามมาตอบให้ทุกวัน ตอบให้ทุกวันเลย นี่เลยจ่ายแค่นี้พอ สี่ใบแดง วันละหนึ่งคำถาม ถามฟรีๆได้ทั้งเดือนหมดแล้วทำยังไง คำถามละสามสิบบาทน่ารัก สนใจปะทักเลยเดี๋ยวไปกันแบบสดๆนะเราอยากจะรู้ว่ามันจะมีคนหน้าหนังด้านแบบคอนกรีตนะคะ ทะลักทะลวงเข้ามาใหม่ไป เอาเอาเขาเตรียมพร้อมแล้วนะคะเขาเตรียมพร้อมนะคะเขาเตรียมพร้อมแล้วนะคะช่วงนี้เขาจะบอกว่าไม่เป็นไรฉันไม่อยากจะเข้าไปหรอกนะอยู่ตรงนี้ฉันก็มีอยู่มีกินอยู่แล้วเธอไม่ต้องห่วงฉันอืม My Country Popular แล้วยังไงต่อ กูมีความสุขดีกูไม่อยากไปอยู่กับพวกมึงหรอก อ๋อเจ้านายกูดีอยู่ที่นี่มีอยู่มีกินไม่ต้องห่วงฉัน แต่เดี๋ยวมันจะมีบางจำพวก ที่หาทางออกกับตัวเองไม่ได้ เห็นสภาพไหมคะแบบนี้โดนแช่โดนดองเอาไว้ น่าสงสารเหมือนกันนะ แต่ทำไงได้สันดานไม่ดีเนาะ เห็นไหม ไม่มีทางออก อยู่กับความไม่ชัดเจนอยู่ได้เหรอ ทำมาหากินไม่ได้อยู่ได้เหรอ แล้วมึงเอายังไง เอาล่ะมึงเริ่มมีความหวังมึงมีความหวังอะไร มึงจะมาหาพวกกูอีกแล้ว มาเป็นภาระ มาเป็นภาระ มาเป็นภาระจริงๆ เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า พวกเรายังจะอบอ้อมอารีเป็นคนดีต่อไป รักเขาดูแลเขาต่อไปไหม มันก็จะยังมีบางกลุ่มบางคนนะคะที่ก็ต้องการช่วยเหลือก็ไม่ผิดนะคะ มันก็เข้ามาได้อะ ใช้คำว่าเหมือนผึ้งแตกรัง บินหือเข้ามาเลย คนไทยเอายังไงต่อคะคนไทยเอาไงต่อ พวกเราเอาไงต่อพวกเราเอาไงต่อ ให้โอกาส จริงเหรอ กูไม่มีกระจายอ่านไพ่เลยไพ่ดีมากเลยอ่ะ กูไม่มีกระจายอ่านไพ่เลยจริง ก็จะมีส่วนหนึ่งนะคะเนี่ยไพ่ดีหมดเลยอะโยนทิ้งแม่งไปเลยดีเกินไปรับไม่ได้จริงรับไม่ได้ แต่ ก็จะมีส่วนหนึ่งที่รู้สึกผิดหวังกับการกลับมาใช้คำว่าไม่ต้องส่วนหนึ่งอะกับทุกคนดีกว่าที่กลับเข้ามาและรู้สึกผิดหวัง เพราะว่าโลกได้เปลี่ยนไปแล้วสาวหนุ่มสาวจ้ะโลกได้เปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าเราได้ทำการตกลงไปแล้วถูกไหมคะ กับ โลกอีกโลกใบหนึ่งให้เขาเข้ามาให้เขาเข้ามาอย่างถูกต้อง มีเกียรติและมีศักดิ์ศรี แล้วเราก็ต้อนรับดีด้วย และทำงานได้ดีกว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าแล้วที่สำคัญ พวกเขาพร้อม ที่จะเคารพ ความเป็นไทย พร้อมที่จะเทิดทูน พร้อม ที่จะดูแลและ take care และทำงานอย่างแข่งขัน เท่ากับว่าต่อไปนี้ฉันขอถามเพิ่มต่อไปนี้นะ เราจะเห็นหน้าแขกๆมากกว่าหน้าเบี้ยวๆไหม มันแน่นอนอยู่แล้ว มันแน่นอนอยู่แล้วเฮ้ยจบคำทำนายดีว่ะเฮ้ย ต่อไปนี้นะคะเราก็จะเห็นหน้าแขกๆหน้าแขกๆทะละตะหน่อยๆเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด ชื่นใจเปิดแล้วชื่นใจ ดีใจไหมพวกเราดีใจไหมพวกเรา
ดีใจครับ
เฮ้ย
ดีใจด้วย
เฮ้ย <laughs>